สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeah GAMeRZ ยินดีต้อนรับสู่เกมสยองขวัญกับเกม Emily Wants to Play เอมิลี่อยากจะเล่นด้วย โอเค เรามาลุยต่อในบ้านแห่งความหลอนกับตุ๊กตาผีใน part ที่ 5 กันเลยนะครับ ซึ่งเรานั้นจะได้รับบทเป็นพนักงานส่งพิซซ่า ที่ต้องมาเผชิญหน้ากับบ้านที่ไม่มีใครอยู่ เว้นแต่จะมีก็แค่หุ่นตุ๊กตาผีทั้ง 3 ตัวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวในชุดเดรสสีดำนะครับ กีกี้ ตัวตลก โบโซที่มีชื่อว่าเชสเตอร์ แล้วก็ผู้ชายใส่เน็กไทแล้วก็สูทนะครับ ที่มีชื่อว่ามิสเตอร์แทตเทอร์ ตอนนี้เราจะมาอยู่ในช่วงเวลาตี 4นะครับ ในบ้านหลังนี้ ซึ่งลูกสาวเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตที่มีชื่อว่าเอมิลี่ได้สั่งให้เรามาส่งพิซซ่านะครับ โอเค ตอนนี้ช่วงเวลาตี 4เอ้าไฟดับครับ มีตัวเลขนับถอยหลัง ลองเปิดไฟดูสิ โอเค เอาเฮ้ย เอมิลี่หลอกเรา พระเจ้าช่วย แสดงว่าในช่วงเวลาตี 4เราห้ามเปิดไฟใช่ไหม แล้วเราจะมองเห็นได้ยังไงวะเนี่ย โอเค มาลุยกันใหม่นะครับ ในช่วงเวลาตี 4แห่งความน่ากลัว และระทึกขวัญนะครับ ซึ่งภารกิจของเราก็คือเราต้องผ่านช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืน จนถึง6 โมงเช้าให้ได้ โอเค ไฟดับแล้ว แล้วก็มีตัวเลขนับถอยหลังนะครับ แสดงว่าเอมิลี่ต้องการให้เราเล่นซ่อนหากับเธอนะครับ เอาเฮ้ย นี่ไง ไฟฉายเจอแล้ว โอเค เราได้ flashlight มาเรียบร้อยครับ สามารถกดเปิดไฟฉายได้แบบนี้นี่เอง ในห้องนี้น่าจะไม่มีเอมิลี่อยู่ เอานี่ไง แปะโป้ง แปะโป้ง โอเค เมื่อแปะตัวเอมิลี่ได้ เวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังมาอีกครั้ง โอเค เข้าใจการเล่นเกม Hide and Seek กับเอมิลี่แล้ว โอเค ต้องรีบหาให้เร็วที่สุด ก่อนที่เวลาจะหมดนะครับ ไม่งั้นเราโดนเอมิลี่ jump scare แน่นอน ในห้องทำงานไม่เจอครับ ไปดูที่ห้องนั่งเล่น เอาอยู่นี่ไง โปะแปะโป้ง แปะโป้ง เรียบร้อยครับ ตอนนี้ไป แอบอยู่ที่ห้องไหนอีก เอมิลี่ ห้องน้ำไม่มีนะครับ กระจกห้องน้ำแตกกระจุยด้วย ในห้องนอนของพ่อแม่ของเอมิลี่ใช่ไหมห้องนี้ หรือไม่ก็เป็นห้องนอนของเอมิลี่เองนะครับ มาขยับที่ โคมไฟนะครับ จะมีห้องใต้ดินซ่อนอยู่ด้านล่างโอเค ลงไปดูที่ห้องใต้ดินสิ ว่าเอมิลี่ แอบลงมาซ่อนตัวอยู่ในนี้หรือเปล่าเฮ้ยเวลาเหลือ36 35เฮ้ยต้องรีบหน่อยแล้ว ทางไหนวะเนี่ย โอ้โหทำไมห้องมันลึกลับซับซ้อนเฮ้ยไม่เจอเฮ้ยแย่แล้ว ต้องรีบหาตัวเอมิลี่ให้เจอโดยเร็วขึ้นบันไดกลับไปที่ห้องนอน18 17เฮ้ยแย่แล้วไหนวะเนี่ย เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว12ไปดูที่ห้องโกดังเก็บของครับ เอาอยู่ตรงนี้ไงโอเค แปะโป้งก่อนโอเคโอ้โหเกือบตายครับ เกือบไม่ทันเวลาแล้วโอ้โหฟลุกครับมาแอบที่ ห้องเก็บของนี่เอง เวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังอีกครั้งตั้งแต่75นะครับ เราน่าจะต้องเล่นเกมซ่อนหา กับเอมิลี่ไปเรื่อยๆจนกว่าเวลาจะถึงตี 5นะ น่าจะผ่าน ไปได้นะครับโอเคตอนนี้ เรายังคงต้องหาตัวเอมิลี่ต่อไปครับกับเวลาที่เหลืออยู่ ห้องทำงานไม่มี ห้องนั่งเล่น ไม่มีเหรอโอเค มาที่ห้องนอนอีกครั้งหนึ่ง เอานี่ไงแอบอยู่หลัง ชั้นวางทีวีโอเคแปะโป้งเรียบร้อยครับ ลองลงไปดูที่ชั้นใต้ดินอีกครั้งนะครับ เพื่อเอมิลี่เปลี่ยนใจที่จะลงมาแอบซ่อนตัวอยู่ในนี้ โอเคทางตันครับไม่เจอครับ แต่รู้สึกว่าในช่วงเวลาตี 4นี้เราจะไม่เจอกับไอ้เจ้าตุ๊กตาหุ่นผีทั้ง3ตัวนะครับ เราจะเล่นซ่อนแอบกับเอมิลี่ เท่านั้นโอเคแต่ตอนนี้ต้องรีบหาให้เจอแล้วเอานี่ไงไปแอบอยู่ตรงนี้แปะโป้ง โอเคเวลาเริ่มใหม่ที่75ครับ ขออีกสักรอบสิ ว่าจะแอบลงมาที่ห้องใต้ดินหรือเปล่า ยังไม่เจอครับนี่อะไรเอ่ยเหมือนเป็น เทปคาสเซ็ตนะครับที่บันทึกเสียง เอานี่ไง แปะโป้ง โอ้โห ในที่สุดก็ลงมาแอบที่ชั้นใต้ดินจนได้ ซึ่งชั้นใต้ดินนี่น่าจะเป็นที่ที่เอมิลี่เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ อย่างเพียงลำพังนะครับ โดยที่พ่อแม่ของเธอก็ถูกเอมิลี่ฆาตกรรมด้วยเช่นกัน โอเค ขึ้นไป แต่เราก็ยังไม่รู้สาเหตุของความเป็นมานะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้เวลาถอยหลังไปเรื่อยๆครับ เมื่อไหร่จะตี 5วะเนี่ย เร็วๆรีบตี 5เร็วๆ38 37เฮ้ย อยู่ไหนวะเอมิลี่ แอบอยู่ที่ไหน มาที่ห้องครัว ไม่มีนะครับ เข้าไปที่ห้องโซฟาสิ ไม่มีนะครับ มีแต่พื้นที่พังทะลุไปด้านล่าง เร็วๆ เวลาจะหมดแล้ว 18 17 16 เฮ้ย แย่แล้ว ถ้าเวลาหมดโดนเอมิลี่ jump scare แน่ game over ทันทีนะครับ เฮ้ย ห้องไหนวะเนี่ย โกดังหรือเปล่า เอาโกดังอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห มาเสียวแวบๆกับโกดังเป็นครั้งที่สองนะครับ โอ้โห ที่เอมิลี่มาแอบซ่อนอยู่ โอเคเวลาเริ่มนับถอยหลังอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็ใช้ไฟฉายส่องไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามเผลอไปเปิดไฟไม่งั้น เราจะโดนเอมิลี่ jump scare game over ทันที โอเค ตอนนี้ไปซ่อนอยู่ที่ไหนเอมิลี่ เอาเรียบร้อยครับ ตัดมาที่เวลาตี 5นะครับ ในที่สุดก็ผ่านจนได้ โอ้โห หัวใจเต้นรัวเป็นกลองเลยนะครับ โอเคก็สำหรับใน part ที่ 5 ของเกม Emily Want to Play นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน มาลุยกันต่อใน part หน้านะครับ ช่วงเวลาตี 5 เอา โดนมิสเตอร์แททเทอร์มา jump scare ซะอย่างนั้น โอ้พระเจ้าช่วย แสดงว่าช่วงเวลาตี 5ถึง6โมงเช้า นอกจากว่าเราจะเล่น Hide and Seek ซ่อนแอบกับเอมิลี่ก็ยังจะมีตุ๊กตาหุ่นผีทั้ง 3 ตัวมาร่วมด้วย โอ้โห บันเทิงละคราวนี้ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามชมกันต่อใน part หน้านะครับ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย โอ้ย